สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่าน วันนี้มะของเรามัดช้างยังไง ช้างหลุด อันนี้แม่ทองใบหลุด ควาญตั้มไปเอาหญ้า อย่าไอ้นี่มันเด้อ กอมัน กอมัน กอมันมา เอามามัดนี่หม่องเก่านี่ นี่มามัดหม่องเก่านี่ ฮะ โอ้ มานี่ นี่ ทองใบหลุดนะฮะ <laughs> ควาญตั้ม สเกิลเลยไง เดี๋ยวไปซื้อสเกิล ฮะ เฮ้ย เอาเสือกมัดแล้ววะ โซ่ขาด โซ่ขาดเนาะ ควาญตั้มของเรา <laughs> ทองใบเอ้ย เอาโซ่มาอ้อม เดี๋ยวต้องไปซื้อสเกิล
โอ้ กินหญ้ามันเลย
หญ้าหมดเลย นั่นแหละ บ่เป็นหยัง ไม่เป็นไร เพราะว่าหลุดก็ไม่ไปไหนเนาะ เพราะว่าหลุดก็กินหญ้า หมด เข้าไปอีก ใกล้ๆ ชิดๆ เลย
โอ้ย ชิดหลายมัน
เข้าไปอีก เข้าไปอีกอย่างหน่อย เออ ให้มันฮอดนั่นน่ะ
ฮะ
นี่ๆ เข้าไปอีก ดึงเข้าไปอีก เออ
ไปอีกบัดนี้ มันบ่มีอันนั้นบ่
มา เดี๋ยวไปซื้อสเกิลเอามัด มึงลงวีสิบอก เอาสอดเข้าไป เออ ไป เออ สอดไปปุ๊บ เออ อีกตัวหนึ่ง ที่มัดอันเนี้ย แล้วเอาปลายมันไปใส่นั่น เอาปลายไปใส่พุ่น ใส่ไอ้สเกิลนะ เออ นั่นละ นั่นละ เออ
โอ้ มันใส่บ่ได้แล้วลุงพี
เป็นหยัง
อันนี้มันใหญ่แล้ว
ไผ
โซ่มันน้อย มันใส่บ่ได้ดอกนี่
สเกิล ให้เอายกสเกิลขึ้น
นี่ นี่ มันใหญ่นี่ ใส่ได้แต่โซ่นี่แล้ว โซ่นี้ใส่บ่ได้แล้ว
เอามัดไว้ดีๆ ก่อนขนาดมัดยังไง เออ มัดดีๆ
นี่แหละ
เดี๋ยวไปซื้อสเกิล สเกิล สเกิลหลุด เอามัดอีก อีกล็อกนึง เออ เพราะว่าควาญใหม่ <laughs> ดีเนาะ ไม่ไปไหน ก็เป็นกำลังใจให้กับควาญใหม่ของเราด้วย เออ ทำไมปวดหัวเหรอ ควาญนัดก็ไม่อยู่เนาะ ควาญนัดไปแห่งานกับยอดรัก ควาญตั้มไปเอาหญ้านู่น รถหญ้าไปเอาหญ้า แม่ทองใบก็หลุดพอดี หลวงพี่ก็มาจากในหมู่บ้าน เพราะว่าไปทำบุญตักบาตรกลับมา เรามาเข้าห้องน้ำแป๊บเดียว เดินออกมา เอา ช้างทำไมอยู่ตรงนู้นนะ <laughs> ช้างทำไมย้ายที่ เอาไปมันกินหมดเลยนี่ เร็ว ห่อไปมันเลย ทำไมช้างย้ายที่ เอา สวัสดีเร็ว สวัสดีสวยๆ สวย สวัสดีสวย สวย สวัสดีสวยจ้า ยกขาด้วย สวัสดี ยกขาสวย เร็ว จ้าเร็ว เดี๋ยว จ้าสวยๆ หญ้าตัดมารถกระบะหนึ่งหมดเลย เป็นยังไงครับ <laughs> ดีนะ ว่าหลวงพี่มองมาเอาช้างทำไมอยู่นั่น ดีไม่ไปไหน ก็ไม่มีอะไรเสียหาย แค่
เวลามันหลุดแล้วมันไม่ได้ไปไหน
เขาไม่ไปไหนหรอกเนาะ เวลาเขาหลุดเขาจะมากินหญ้า กินหญ้า ถ้าหลุดกลางคืนน่ะ อยู่หลังกุฏิ แล้วก็เดิน เขาจะเดินอ้อมไปเลยหลังพระใหญ่ จะเดินหลังพระใหญ่ไปนู่น ไปกินไม้ไผ่กินอะไรทาง มาเนาะ อันนี้เราก็จับก็เข้าหลัก กลางวันก็จะมัดไว้ตรงนี้ พอกลางคืนก็จะเข้าโรงสายฝน น่ารักเร็ว ฮะ เป็นหยัง เป็นหยัง
ยังทนได้นี่ บ่หลุดบ่นี่ได้
โซ่ขาด กลัวโซ่ขาด เพราะโซ่ขาดเนาะ เอาเนาะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เราก็จะติดตามแม่ทองใบสามสาวของเรา สามเฒ่า สามเฒ่า มี เดี๋ยวไปซื้อ มีสาวทองใบรุ่นใหญ่ แล้วก็สาวกำไล แล้วก็สาวผักบุ้งเนาะ สามสาวของเรา เพราะว่าเราก็จะเลี้ยงช้างใหญ่ เพราะว่าเด็กไม่อยู่ เด็กไปทำงานต่างจังหวัด เด็กไปทำงานต่างจังหวัด แม่ผักบุ้งบอกว่าไม่มีเด็กกวนแล้ว ดูแม่ผักบุ้งน้อง แม่ผักบุ้ง แม่ผักบุ้งโยกอย่างเดียวเลย กำไลก็โยกอย่างเดียว เราก็จะถ่ายคลิปสามสาว สามผู้เฒ่าของเฮานี่แหละเนาะ
มียาแจกไหม แต่ว่าบ่มีเอ้ย
สามผู้เฒ่าของเราให้ดูเรื่อยๆ เนาะ อันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะ ก็ขอให้ FC ทุกคนทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญเด้อ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ร่ำรวยเงินทองเนาะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย